เออ
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
ตีได้ละ
วันนี้ เราก็จะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ
ผมแล้ว20,000อะ
อันนี้เพื่อนไม่รู้นะครับว่าผมอัดอยู่ มาเราจะมาดูกัน
เอ้ย20,000กูก็เอานะความหมายนะ ตึกข้างหน้านะตึกข้างหน้าตอนนี้กูลงมาเอาปืน
โอ้ยเฮียเต็มเลย เต็มเลย มาดิ มาดิ
What the fuck was that?
เอ้า อุ้ยเฮีย เมื่อกี้ชุดไม่ทรงพลังไงเมื่อกี้
เออเมื่อกี้มึงไม่ได้แลกชุดกูนี่
พวกนี้ เมื่อกี้ชุดไม่ทรงพลัง
โอ้เหี้ยลงมาได้ลูกซอง
เมื่อกี้กูเหมือนกันเลย เฮ้ยคนทางขวาเหี้ยไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ล่าสุดเห็นคนแล้ววิ่งแล้ว ไม่ได้
กลัวครับกลัว
ไอ้เหี้ย
มึงมีปืนแล้วกูห้าวได้จังหวะนี้ มึงอยู่ไหนเมื่อกี้
<laughs> No, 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 no.
เฮ้ยจะ
เฮ้ย ฆ่ากูเนี่ย
ภาษาอะไรวะ มึงก็พูดจังเลยพูดไม่รู้เรื่อง เอ้ยมีคนยิงฟลุ
ไอสัตว์
มีคนยิงฟลุ
แม่งไม่เข้ามานี่
เฮ้ยเข้าเว้ย
แล้วมันหนีแล้วก่อน กูว่ากูตายสุดท้ายอะไรเหี้ยแม่งเน็ตกากเกิน
หรือว่ายิงเรียกมาฆ่า
ยิงเรียก ไม่ให้มันมาฆ่า นั่นไง
<laughs> เจอละ เฮ้ยเน็ต นี่ครับโคตรนิ่งนะครับ
แต่งปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำยังไงให้นิ่งขนาดนี้ครับ
สัตว์ได้บอกพี่ของแต่งปืน นั่นนั่นนั่นมันกูไม่เห็น ไปไหน
เอียงเอียงยิง
ดึงออกทำไมอ้าวไอ้สัตว์ อามเอ้ยกดเน็ตแต่ช้าอยู่
เจ้าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยย่อง ยิงอะไรอ่ะ โอ้ยโดนด้วย เรียบร้อย sniper
โอ้ยเฮียเอ้ย
บนหลังคา
พอ เฮียเน็ตกากเกิน
<laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็ มาเล่นกับเพื่อนนะครับ อาจจะมีคำหยาบบ้าง ก็ขอไปใน ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเล่นกับเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้ อาจจะมีคำหยาบบ้างนิดๆหน่อยๆก็ ขอกราบประทานโทษด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไป ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ อย่างนี้แหละครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม
I just wanna be loved.